สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูแกงเผ็ดฟักทองใส่หมูใส่ใบกะเพราแบบหอมๆและอร่อยมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมเนื้อหมู เมื่อคุณมีเนื้อหมูแล้วให้คุณนำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของฟักทองอ่อน ให้คุณนำฟักทองมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณนำฟักทองไปล้างน้ำให้สะอาด ต่อมาให้คุณเตรียมพริกแกงเผ็ด ให้คุณเตรียมใบกะเพรา ให้คุณนำใบกะเพราไปล้างน้ำให้สะอาดและให้คุณพักไว้ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและคุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่พริกแกงเผ็ดที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดพริกแกงเผ็ดจนกระทั่งมีกลิ่นหอมฉุน ต่อมาให้คุณใส่เนื้อหมูที่เตรียมไว้ตามลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่ฟักทองอ่อนที่เตรียมไว้ตามลงไป ให้คุณใส่น้ำ ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน หากน้ำแกงดูแห้งไปให้คุณเพิ่มน้ำได้ เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วให้คุณใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรสรสหมู เมื่อฟักทองสุกแล้วให้คุณใส่ใบกะเพราที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือ ต่อมาให้คุณตักแกงจัดวางใส่ถ้วยและเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูแกงเผ็ดฟักทองอ่อนใส่หมูใส่ใบกะเพราหอมๆและอร่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ